เบียง
ครูเหรอ
ฮะ อะไรนะ
คุณครูใคร
คุณครู
คุณครูมาสวัสดีครับตอนเข้าเรียนเหรอ
มาต้อนรับเด็กๆตอนเข้าเรียน
เดี๋ยว เขาจะรอก่อนพี่อยู่ห้องไหนนะอนุบาลหนึ่ง
ฮะ
พี่อยู่ห้องไหนอนุบาลหนึ่ง
นี่เลย
ห้องมาก่อน ห้อง
พี่ขึ้นอนุบาล2แล้วเหรอ
ที่ เนี่ย
หนังเงือกหมด
ถ้ามีอันนี้อันเดียวเท่าไหร่5 บาท
15 บาทอย่างละ5 บาท3อันก็15ไง
อ๋อ
เออ
ถ้ามีอันนี้แค่อันเดียวเป็น5 บาทก็เดี๋ยวว่ามัน5 บาท นี่ก็5 บาทรวมกันเป็น10 บาท นี่เท่าไหร่นะ
5 บาท
รวมกันเป็น15 บาท
ไป
ก็มัน10 บาทกันใช่ไหมล่ะ เพราะป้าต่อยเอาไม้มัน ไม่
ใครคือป้าต่อย
คน เนี่ย คนที่อยู่
ใครคือป้าต่อย
คนที่อยู่ตรงนี้ผู้หญิงเขาเอาไม้มาไล่พี่ปอโต
สิ
แล้วพี่ปอโตวิ่งหนี
พี่ไม่เข้าเรียนมะ ใกล้ไปเข้าเรียน เข้าโรงเรียน
ที่โรงเรียน
เขาเป็น
ทำความสะอาดที่โรงเรียน
เขาเป็นภารโรง
ฮะ
เขาเป็นภารโรงแม่บ้านทำความสะอาด
เหรอ
เดี๋ยวนี้แม่บ้านหลายวะ แม่บ้าน
หนูก็เห็นแม่บ้านถูบ้านในห้องเรียน
หนึ่ง สองสาม